ปูตินเผชิญหายนะครั้งสำคัญเมื่อสำนักงานใหญ่กองเรือทะเลดำถูกยูเครนทำลาย สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้เราก็จะมาตามติดกันต่อนะครับสถานการณ์เหตุการณ์ทางด้านสงครามที่มันเกิดขึ้นระหว่างรัสเซียกับยูเครนนะครับวันนี้เราจะมาพูดถึงสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นในบริเวณแคว้นไครเมียกันบ้างนะครับแคว้นไครเมียปัจจุบันนี้นะครับถูกทางฝั่งของยูเครนนะครับทำลายเรียกได้ว่าตอนนี้นะครับรัสเซียไม่สามารถมีกองกำลังทหารหรือว่าจุดยุทธศาสตร์สำคัญใหญ่ๆในแถบไครเมียเนี่ยตอนนี้ถูกทางฝั่งยูเครนนะครับเรียกได้ว่าทำลายแทบเกือบจะราบคาบไปแล้วนะครับซึ่งแต่ก่อนนั้นไครเมียถือเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญของทางฝั่งรัสเซียในการที่ยกกำลังพลในการเตรียมกำลังพลเตรียมอาวุธยุทโธปกรณ์ในการที่จะไป บุกยึดยูเครนทางด้านใต้นะครับซึ่งไครเมียนั้นก็จะมีสะพานเคิร์ชซึ่งเชื่อมต่อไปยังเขตคาสโตนาซึ่งเป็นแผ่นดินใหญ่ของรัสเซียที่ก็จะมีการลำเลียงทั้งอาวุธยุทโธปกรณ์กำลังพลต่างๆการสนับสนุนต่างๆซึ่งมาทางฝั่งสะพานเคิร์ชนี่แหละครับเพราะนั้น ไครเมียก็เลยเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญในการที่จะเข้าไปทำลายโจมตียูเครนในเริ่มต้นของสงครามซึ่งในแถบไครเมียแคว้นไครเมียนี่นะครับมันก็มีทั้งฐานทัพอากาศ เบลเบกซึ่งถูกทำลายไปแล้วและมีฐานทัพเรือของรัสเซียซึ่งก็กองเรือในทะเลดำของทางฝั่งรัสเซียนั้นถือว่าเป็นกองเรือที่ทรงอิทธิพลที่สุดกองเรือหนึ่งซึ่งกองเรือในแถบทะเลดำของรัสเซียนี่นะครับมันก็ต้องเผชิญกับความพ่ายแพ้หลังจากที่มันถูกทางฝั่งยูเครนเนี่ยครับใช้อากาศยานไม่ว่าจะเป็นทั้งอาวุธทางยุทธวิธีรวมทั้งโดรนกามิกาเซ่ยานเรือผิวน้ำนี่นะครับ โจมตีมาทางฝั่งของฐานทัพเรือในแถบทะเลดำเพราะฉะนั้น มันก็เลยทำให้ กองเรือในแถบทะเลดำตอนนี้แทบจะไม่มีกิจกรรมเลยเพราะว่าฐานทัพเรือในแถบทะเลดำนี่นะครับมันถูกทำลาย แต่เหตุการณ์ที่เรียกได้ว่าสร้างความหายนะสร้างความอับอายให้กับทางฝั่งของปูตินมันก็เกิดขึ้นอีกครั้งหลังจากที่ยูเครนนะครับได้ปฏิบัติการใช้ไอ้เจ้าขีปนาวุธ Storm Shadow ซึ่งอังกฤษนี่แหละครับมีการจัดหามาให้เข้าไปทำลายถึงสำนักงานใหญ่ของกองเรือในแถบทะเลดำซึ่งก็อยู่ที่เซวัสโปลนี่แหละครับซึ่ง สำนักงานกองเรือในแถบทะเลดำแห่งนี้นะครับถือว่าเป็น ฐานทัพสำคัญในการที่จัดเตรียมในเรื่องของอาวุธยุทโธปกรณ์และก็กองการสนับสนุนต่างๆให้กับทางฝั่ง กองทัพของรัสเซียในการที่จะไปโจมตีในฝั่งของยูเครน ซึ่งความสูญเสียที่มันเกิดขึ้นในแถบกองเรือในแถบทะเลดำนี่นะครับเชื่อกันว่านะครับเรือมากกว่า 20 ลำนะครับต้องถูกจมลงไปในช่วง 28 เดือนนับตั้งแต่มีการเริ่มต้นของสงครามเต็มรูปแบบนะครับซึ่งยูเครนนั้นเรียกได้ว่าประสบความสำเร็จในการ จัดการกองเรือในแถบทะเลดำนะครับโดยสร้างความเสียหายอย่างใหญ่หลวงซึ่งยูเครนนั้นมีการใช้ทั้งโดรนยานเรือผิวน้ำนะครับและก็ขีปนาวุธล่อนนะครับอย่างชาญฉลาดนะครับในการที่ทำให้กองเรือของรัสเซียในแถบทะเลดำเนี่ยเรียกได้ว่ากองเรือในแถบทะเลดำตอนนี้หายไปเลยนะครับซึ่งมันก็มีเรือสำคัญสำคัญหลายลำที่ถูกโจมตีท่านผู้ฟังครับการโจมตีครั้งล่าสุดนี้นะครับมันมุ่งเป้าไปที่คลังอาวุธของกองทัพรัสเซียซึ่งอยู่ในหมู่บ้านฟอสคอยนี่นะครับซึ่งว่าถือเป็นชุมชนใกล้กับเขตดังกล่าวโดยช่องโทรทัศน์ของไครเมียวินนะครับได้รายงานนะครับว่ามันมีการแจ้งเหตุทางอากาศการโจมตีทางอากาศเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานี่นะครับและก็มันก็ได้มีการได้รับการยืนยันจากนายมิคาอิล ลัสโวซาเยฟนะครับผู้นำรัสเซียซึ่งเป็นตัวแทนของเซวัสโพลนี่แหละครับเขากล่าวว่าระบบป้องกันภัยอากาศของเมืองนะครับเขาก็ยังมันกำลังยังทำงานอยู่ซึ่งการทำงานแข่งนี้นะครับเชื่อกันว่านะครับมันน่าจะมีการถูกโจมตีจากไอ้เจ้า Storm Shadow ของยูเครนนี่นะครับซึ่งผลิตในอังกฤษอย่างน้อย มีจำนวนถึง 6 ลูกนะครับที่ยูเครนโจมตีเข้ามาในครั้งนี้ซึ่งขีปนาวุธลูกหนึ่งนะครับมันทำลายศูนย์โลจิสติกของศูนย์โลจิสติกหลักจุดศูนย์โลจิสติกหลักของกองเรือ รัสเซียไปจนหมดสิ้นนะครับซึ่ง ศูนย์ตรงนี้นะครับมันเป็นศูนย์สนับสนุนด้านโลจิสติก 758 ซึ่งมันเพิ่งเปิดดำเนินการเมื่อปี 2014 หลังจากที่ รัสเซียนะครับได้มาเข้ามายึดครองแหลมไครเมียซึ่งมันก็เปิดเป็นศูนย์ในการกระจายอาวุธต่างๆอุปกรณ์ต่างๆให้กับกองทัพของรัสเซียหน้าที่หลักของศูนย์
ซึ่ง
โลจิสติกแห่งนี้นะครับก็คือการจัดหาอาวุธและก็กระสุนให้ทั้งหน่วยงานทางเรือและก็ทางทหารของเรือในแถบทะเลดำซึ่งศูนย์แห่งนี้นะครับมันเคยตกเป็นเป้าหมายมาแล้วครั้งหนึ่งเมื่อปีที่แล้วนะครับเหตุการณ์ครั้งนั้นมันทำให้มีผู้เสียชีวิต1รายและก็มีผู้บาดเจ็บอีก2ราย ท่านผู้ฟังครับความประยศอดสูครั้งใหญ่ของกองทัพเรือ ในแถบไครเมียครั้งนี้ของกองทัพเรือปูตินมันที่ต้องเผชิญนั่นก็คือการจมลงของเรือธงสำคัญของทางฝั่งรัสเซียนั่นก็คือการจมลงของเรือมอสควานะครับซึ่งการจมลงของเรือมอสควานั้นถือว่าเป็นการโจมตีครั้งใหญ่เป็นการสูญเสียศักดิ์ศรีครั้งใหญ่ของกองทัพเรือรัสเซียเพราะว่าถือว่าเป็นชัยชนะครั้งสำคัญเป็นชัยชนะเชิงสัญลักษณ์ครั้งสำคัญของกองทัพเรือยูเครนในการที่ สามารถจมเรือสำคัญของ รัสเซียได้ ซึ่งมันเป็นเรือลำเดียวนะครับในกองเรือทะเลดำเนี่ยที่มันติดขีปนาวุธต่อต้านอากาศยาน ที่มีความสามารถในการป้องกันกองเรือทั้งหมดจากการโจมตีทางอากาศ เรียกได้ว่ามันเป็นการสูญเสียเรือหลักเรือสำคัญของรัสเซียก็ว่าได้ ซึ่งเหตุการณ์ครั้งนี้นะครับมันก็เกิดขึ้นตั้งแต่ต้นสงครามที่มีการสู้รบกัน เรียกได้ว่าเปิดสงครามมาเรือสำคัญของรัสเซียก็ถูกจมไปเลย นี่ก็คือความสูญเสียครั้งใหญ่ของกองเรือในแถบทะเลดำของรัสเซียฟังครับสำหรับความเคลื่อนไหวล่าสุดในกองเรือในแถบทะเลดำเมื่อเช้าวันที่ 2 กรกฎาคมที่ผ่านมานี่นะครับมันมีรายงานจากทางฝั่งของยูเครนนะครับว่าในทะเลดำนั้นมันมีเรืออยู่ประมาณ 7 ลำ โดยเรือ1ใน 7 นั้นมันเป็นเรือที่สามารถบรรทุกขีปนาวุธตัวสำคัญที่มีการใช้งานในแถบนี้นั่นก็คือขีปนาวุธคาลิบ้าได้ แต่ตามรายงานของยูเครนเขาบอกว่าไม่มีขีปนาวุธอยู่ภายในเรือลำนี้นะครับ และขณะเดียวกันมันก็มีเรือ2ลำที่อยู่ในทะเลอาซอฟด้วย ซึ่งเรือ2ลำนี้ก็ไม่มีการบรรทุกระเบิดขีปนาวุธคาลิเบอร์ตัวนี้นี่แหละครับ ซึ่งมันตอนนี้ถือว่าเป็นขีปนาวุธที่ยิงมาจากทางแถบนี้นี่แหละครับที่ไปทำลายยูเครนทางตอนเหนือ ซึ่งขณะเดียวกันมันก็ยังมีรายงานข่าวนะครับว่ากองทัพเรือของยูเครนนั้นยังมีการพบเรือบรรทุกขีปนาวุธอยู่2ลำในแถบทะเลเมดิเตอร์เรเนียน ซึ่งเรือ2ลำนี้นะครับมันมีการบรรทุกไอ้เจ้าขีปนาวุธล่อนคาลิเบอร์ตัวนี้ด้วยนะครับ ซึ่งมันสามารถยิงเจ้าขีปนาวุธนี้ได้ถึงจำนวน 24 ลูก ซึ่งเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นในทางฝั่งยูเครนที่มันมีขีปนาวุธล่อนคาลิเบอร์นี่นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นโทมาฮอคของทางฝั่งรัสเซียก็ได้มีการยิงจากภายในแถบบริเวณนี้นี่แหละครับไปทำลายทางฝั่งยูเครน ซึ่งมันเกิดขึ้นในอาทิตย์ที่ผ่านมาก็มีอยู่หลายครั้งที่มันไปโจมตีถึงเมืองซูมี ซึ่งมันก็ทำความเสียหายให้กับทางฝั่งพลเรือนเป็นส่วนหลัก ท่านผู้ฟังครับ ในส่วนของกองทัพเรือยูเครนตอนนี้เขาก็ได้มีการเรียกร้องนะครับให้นักท่องเที่ยวรัสเซียนะครับออกจากพื้นที่ไครเมีย เนื่องจากเขาเกรงว่ามันจะได้รับอันตรายเนื่องจากการโจมตีทางทหารเหมือนเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นครั้งก่อน ช่วงวันที่ 21 ถึง 28 ที่ผ่านมา ซึ่งเหตุการณ์ครั้งนั้นนะครับ ยูเครนก็ใช้อาวุธทางยุทธวิธีนี่แหละครับโจมตีไปทางศูนย์เรดาร์แต่ระบบป้องกันภัยอากาศของรัสเซียมันก็สามารถไปสกัดกั้น แต่ เหตุที่มันสกัดกั้นได้แล้วมันก็เลยทำให้ขีปนาวุธที่มันสกัดกั้นนี่นะครับหล่นใส่นักท่องเที่ยวในบริเวณชายหาด นั่นก็คือเหตุการณ์ที่มันทำให้มีนักท่องเที่ยวรัสเซียต้องสูญเสียชีวิตในครั้งนั้น เพราะฉะนั้นตอนนี้นะครับทางฝั่งของดิมิโตเพเตซุกนะครับโฆษกของกองทัพเรือยูเครนเขาก็เลยมาออกเรียกร้องให้นักท่องเที่ยวชาวรัสเซียนี่นะครับออกจากไครเมียที่รัสเซียยึดไปนะครับ โดยเขาอ้างถึงว่ามันยังมีฐานทัพของ ทหารของรัสเซียจำนวนมากที่ยังมีประจำการอยู่ในไครเมียนี่แหละครับและมันก็จะกลายเป็นเป้าหมายของทางฝั่งยูเครนที่จะต้องมาทำลายซึ่งอุตสาหกรรมที่ยังสามารถหล่อเลี้ยงให้ยังมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวในแถบไครเมียนั่นก็คือการที่ รัฐบาลของรัสเซียเองนี่แหละครับหรือว่ารัฐสาวิกิจของรัสเซียนี่แหละครับได้จ้างเรียกได้ว่าให้ทริปทัวร์กับชาวรัสเซียในการที่จะมาเที่ยวในแถบไครเมียมันก็เลยทำให้มันยังมีนักท่องเที่ยวของรัสเซียยังมีการท่องเที่ยวในแถบนี้ซึ่งมันก็เลยกลายเป็นว่ารัสเซียนั้นสนับสนุนให้พนักงานหรือว่ารัฐวิสาหกิจของรัสเซียน่ะมาท่องเที่ยวในแหลมไครเมียขณะเดียวกันรัสเซียก็เอาไอ้เจ้าระบบป้องกันภัยทางอากาศนี่แหละครับไปประจำการอยู่ใกล้ๆกับแหล่งท่องเที่ยวเพราะฉะนั้นเมื่อทางฝั่งยูเครนเขาปฏิบัติการโจมตีเป้าหมายทางทหารไม่ว่าจะเป็นระบบป้องกันภัยทางอากาศมันก็เลยอาจทำให้ผลกระทบที่มันเกิดขึ้นกับนักท่องเที่ยวรัสเซียเองนี่แหละครับต้องได้รับอันตรายถึงขั้นเสียชีวิตด้วยเพราะว่ามันยังมีรายงานนะครับว่า มันยังมีระบบปฏิบัติการ ระบบป้องกันภัยทางอากาศของรัสเซียนี่แหละครับไปติดตั้งอยู่โดยเฉพาะพื้นที่รีสอร์ทในไครเมียซึ่งมันมีรายงานนะครับว่าบริเวณชายหาดแห่งหนึ่งมีการค้นพบขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานของรัสเซียก็คือระบบทอนี่แหละครับเอาไปติดตั้งในบริเวณชายหาดแห่งนี้ซึ่งรัสเซียนั้นเรียกได้ว่าเขาก็พยายามเลือกสถานที่ที่เป็นชายหาดที่มีนักท่องเที่ยวพลุกพล่านนี่แหละครับเอาไอ้เจ้าระบบป้องกันต่อต้านอากาศยานแห่งนี้ไปติดตั้งไว้ในที่ชุมชนเพื่อ เรียกได้ว่าให้นักท่องเที่ยวหรือว่าประชาชนของรัสเซียนี่ครับกลายเป็นโล่ป้องกันระบบป้องกันภัยอากาศของรัสเซียซึ่งถือว่าเป็นการไร้ซึ่งมนุษยธรรมเป็นอย่างมากที่รัสเซียเอาไอ้เจ้าเรดาร์หรือระบบป้องกันภัยอากาศเหล่านี้นะครับไปติดตั้งใกล้กับชุมชนซึ่งถ้าเผื่อยูเครนเนี่ยทำลายมาหรือว่าใช้ขีปนาวุธโจมตีมา ระบบป้องกันภัยอากาศเหล่านี้ผลกระทบมันก็อาจจะทำให้ประชาชนที่อยู่ใกล้เคียงนักท่องเที่ยวของรัสเซียเองนี่แหละครับต้องได้รับความสูญเสียอาจจะต้องถึงขั้นเสียชีวิตก็เป็นได้ท่านผู้ฟัง ทุกท่านครับอย่าลืมนะครับว่าไอ้ศูนย์เรดาร์ต่างๆระบบป้องกันภัยต่างๆที่อยู่ในแถบไครเมียเนี่ยนะครับมันถือว่าเป็น เส้นทางสำคัญในการที่ยูเครนนั้น จ้องที่จะทำลายเพื่อเปิดทางไปสู่การทำลายสะพานไครเมียซึ่งตอนนี้นะครับเรียกได้ว่าสะพานไครเมียนั้น ได้เวลานับถอยหลังแล้วนะครับซึ่งนับถอยหลังของเวลาที่จะทำลายสะพานไครเมียตอนนี้นะครับมันได้ถูกเริ่มต้นขึ้นแล้วเพราะว่ามันมีรายงานนะครับว่า ทางฝั่งของทหารของ UHR ของยูเครนนี่แหละครับมันได้รับ ได้กล่าวว่านะครับตั้งแต่เดือนเมษายนที่ผ่านมาแล้วนะครับ หน่วยงานของทางฝั่งยูเครนนั้นมีเป้าหมายมีแผนที่จะโจมตีสะพานเคิร์ชนะครับเกิดขึ้นแล้วนะครับซึ่งมันก็ได้รับการบอกเล่าจากเจ้าหน้าที่นะครับว่ามีวิธีการเกือบทั้งหมดแล้วในการที่จะไปโจมตีสะพานไครเมียนี่นะครับซึ่งเจ้าหน้าที่คนดังกล่าวนั้นเขาก็บอกว่า แผนปฏิบัติการตามแผนนั้นได้รับการอนุมัติจากประธานาธิบดี เซเลนสกี้แล้วซึ่งยูเครนนั้นทำก็เพื่อจะลดจำนวนของการมีของกองทัพรัสเซียในแถบทะเลดำซึ่งเป้าหมายต่อไปถ้าเผื่อลดทอนประสิทธิภาพของกองทัพอากาศของกองทัพเรือของรัสเซียหรือว่ากองทัพต่างๆระบบป้องกันภัยทางอากาศของรัสเซียที่อยู่ในแถบไครเมียเนี่ยถ้าสามารถบรรลุเป้าหมายในการทำลายได้แล้วนะครับจุดมุ่งหมายต่อไปมันก็คือสะพานเคิร์ชหรือว่าสะพานไครเมียนี่แหละครับซึ่งเป็นจุดมุ่งหมายสูงสุดของยูเครนที่จะต้องเข้าไปทำลายให้ได้
รวมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ